จริงๆแล้วหมอคิดว่าอาชีพหมอเนี่ยก็ไม่ต่างกับนักสืบเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องสืบค้นจาก หลักฐานเล็กๆน้อยๆแล้วก็ค่อยๆโยงใยไปเรื่อยๆเพื่อที่หาว่าเอ๊ะสาเหตุที่แท้จริงแล้วเนี่ยมันคืออะไร หมอยกตัวอย่างเคสที่หมอเคยเจอนะคะก็เป็นเด็กคนนึงค่ะคุณมากับคุณแม่ค่ะคุณแม่ก็เล่าให้หมอฟังว่าเนี่ยเด็กเนี่ยมีอาการไอน้ำมูกเนี่ยมาถึง 2-3 เดือนแล้วหมอก็ลองถามไปว่าเขามีไข้หรือเปล่าเขาก็ยืนยันว่าไม่มีไข้เลยค่ะทีนี้หมอก็เลยสืบเพิ่มเติมอย่างเช่นภาวะแวดล้อมสิ่งแวดล้อมในบ้านหมอก็ลองถามดูว่าเอ๊ะมีคนสูบบุหรี่ในบ้านไหมคุณแม่ก็บอกว่าคุณพ่อเนี่ยเขาเคยสูบบุหรี่แต่ว่าพอมีน้องเนี่ยเขาก็เลิกบุหรี่ไปแล้วสัปดาห์ต่อมาเขาก็กลับมาหาหมออีกเขาก็บอกว่าอาการของเขาเนี่ยยังไม่ดีขึ้นเลยยังมีอาการไอมีน้ำมูกเหมือนเดิมเลยค่ะคุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่ามีวันนึงเนี่ยคุณยายบอกว่าไปเข้าห้องน้ำแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้กลิ่นหอมๆในห้องน้ำคุณแม่ก็พยายามไปหาดูว่าเอ๊ะเขามีใช้น้ำหอมมีอะไรหรือเปล่าที่มันจะส่งผลกระทบต่อตัวน้องค่ะแต่ก็หาไม่เจอเลยก็เลยลองถามคุณแม่ไปว่าคุณแม่รู้จักไหมว่าเอ๊ะคุณพ่อเนี่ยเปลี่ยนจากบุหรี่ธรรมดาไปใช้บุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่าคุณแม่ไม่รู้จักค่ะสำหรับเราเนี่ยเราอยู่ในวงการเพราะงั้นเราก็จะรู้สึกว่าโอ้มันเป็นอะไรที่หลากหลายแต่ก็ยังมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่เขาไม่รู้เลยว่าอ๋อ อุปกรณ์แบบนี้มันคือบุหรี่ไฟฟ้าค่ะคุณแม่ก็เลยไม่ทราบว่าอ๋อที่เห็นอยู่ในห้องหรือว่าที่คุณพ่อวางอยู่เนี่ยมันคือบุหรี่ไฟฟ้าค่ะทีนี้เนี่ยหมอก็เลยนัดคนไข้มาติดตามอาการค่ะอีกครั้งนึงเนี่ยคุณแม่ก็พามาทีนี้เราเจอแล้วค่ะโอเคคุณพ่อเนี่ยเคยใช้จริงๆค่ะโดยความเข้าใจของคุณพ่อเนี่ยก็คือเขาคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่อันตรายค่ะแล้วก็เขาเนี่ยพยายามที่จะเลิกจากบุหรี่มวนเขาก็เลยไปสืบหาข้อมูลว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยจะช่วยได้ค่ะเขาเข้าใจว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันทำความร้อนเนี่ยมาจากแบตเตอรี่ไม่ใช่มีการเผาไหม้ค่ะแล้วเขาก็เลยคิดว่าควันที่ออกจากบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไม่อันตรายแต่ควันหอมๆของมันเนี่ยอันตรายมากกว่าอีกค่ะเนื่องจากว่าควันที่ออกมาเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนไอน้ำค่ะอนุภาคเนี่ยมันจะเล็กกว่าควันของบุหรี่ธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยอนุภาคเล็กๆเนี่ยเวลาที่เราสูดหายใจเข้าไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปถึงปอดส่วนล่างได้เลยค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีตัวอย่างเคสจากต่างประเทศด้วยค่ะคุณพ่อเนี่ยวางน้ำยาเติมบุหรี่ไฟฟ้าทิ้งไว้แล้วก็มีลูกเนี่ยเขาเอาไปกินค่ะเด็กเนี่ยเสียชีวิตเลยเพราะว่าในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบของสารฟอร์มาลดีไฮด์เราอาจจะรู้จักว่าฟอร์มาลีนซึ่งฟอร์มาลีนเนี่ยเราก็ใช้ฉีดศพใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเล็กๆที่เขาได้รับสารเนี่ยเข้าไปปริมาณมากเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นพิษแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้สำหรับเด็กวัยรุ่นเนี่ยความเชื่อของเขาคือลักษณะรูปลักษณ์ที่มันดูสวยงามค่ะบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นทำให้ดูเท่ดูแบบว่า ดูเข้ากลุ่มกับเพื่อนได้อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เราพบในวัยรุ่นที่เริ่มในการเลือกใช้บุหรี่ไฟฟ้าค่ะ หมอจะยกตัวอย่างเคสหนึ่งนะคะ คือเขาเป็นโรคหอบหืด ซึ่งเดิมเนี่ยหมอรักษาเขาจนคุมอาการได้ดีมากๆนะคะ แล้วอยู่ๆเนี่ยอาการเขากำเริบขึ้นมาค่ะ ตอนนั้นเนี่ยหมอก็ไปเช็ควิธีการใช้ยา เขาก็บอกว่าเขาใช้ยาได้ปกติทุกอย่าง เขาไม่เคยขาดยาเลย แล้วก็ไม่ได้มีหวัด ไม่ได้มีอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นค่ะ หมอก็เลยถามเรื่องบุหรี่ไปค่ะ คุณแม่ก็บอกว่า ในช่วง1เดือนที่ผ่านมาเนี้ยคุณแม่เปลี่ยนรถค่ะ คุณแม่เอารถของพี่ชายเขาที่มีประวัติเรื่องว่าเขาเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ คุณแม่เอามาใช้รับน้องคนนี้ ปรากฏว่าอ๋อหมอก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละเขาน่าจะได้รับผลกระทบตรงนี้ค่ะ เพราะว่าพี่ชายเขาเนี่ยใช้บุหรี่ไฟฟ้าขณะที่ขับรถด้วย ก็เลยทำให้สารเนี่ยมันตกค้างอยู่ในรถ อันตรายของบุหรี่มือสามเนี่ยมันจะมากขึ้นทันทีในห้องที่มันปิดหรือว่าอากาศที่ไม่ได้ถ่ายเท เนื่องจากว่าสารพิษต่างๆ เหล่านี้มันก็จะถูกปิดกั้นอยู่ในพื้นที่แค่บริเวณนั้นค่ะ คือตอนนั้นนะคะหมอก็พอคุยกับคุณพ่อเขาค่ะ คุณพ่อเขาก็ตั้งใจแล้วจริงๆที่จะเลิกบุหรี่ทั้งบุหรี่มวนแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้า เขาบอกหมอว่าคือเขาเนี่ยอยากที่จะทำเพื่อที่เป็นของขวัญให้กับลูกของเขาค่ะ การที่คนเราเนี่ยจะเลิกบุหรี่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากค่ะ เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องยาก keyword สำคัญเลยก็คือ 1 ตั้งใจก่อนว่าเราจะเลิกค่ะ แล้วก็หาจุดมุ่งหมายว่าเราจะเลิกเพื่อใคร ถ้าเราเลิกบุหรี่ได้เนี่ยตัวเราเองค่ะ เราก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น อันดับที่ 2 คนรอบข้างคนที่เรารักก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆ แค่ตัวเราเองกับคนที่เรารักเนี่ยหมอคิดว่าแค่นี้ก็เป็นเป้าหมายที่เพียงพอแล้วสำหรับการที่เราจะตั้งเป้าในการเลิกบุหรี่ค่ะ